สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae แชร์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วันนี้วันที่ 23 มิถุนายน 2566 ครับทุกคน วันนี้พาทุกคนไปเที่ยวจังหวัดจันทบุรีนะครับ ที่จันทบุรีเขามีงานอะไรเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังด้วยกันเลยครับ ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีนะครับ บริเวณวังสวนบ้านแก้วนะครับ ทุกคน เขามีงานเทศกาลอาหารเฟอร์นิเจอร์ และสัตว์เลี้ยง ระหว่างวันที่ 23 มิถุนายน ถึงวันที่ 2 กรกฎาคมนี้นะครับทุกคน งานนี้จัดขึ้นภายใต้โครงการหนึ่งใจให้ประชาชน โดยมูลนิธิ Miracle of Life นะครับทุกคน ซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันแรกนะครับช่วงบ่ายของวันที่ 23 นะครับที่ได้มาถ่ายทำเก็บภาพวิดีโอ เพื่อที่จะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ ทุกคนได้รับชมรับฟังนะครับ ก็บรรยากาศก็อย่างที่เห็นนี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปรับชมรับฟังข้างในด้วยกันเลยครับ ภายในบริเวณงานนะครับ ก็จะแบ่งเป็นโซนๆนะครับ โซนเสื้อผ้าอาหารเฟอร์นิเจอร์ สัตว์เลี้ยงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเดินชมด้วยกันเลยนะครับทุกคน
ก่อนได้พี่ไปชิมได้เลย
ทำกันสดๆใหม่ๆ ราคาไม่แพงห่อละ30 บาท 30 บาทเท่านั้น
มีโซน gift shop เครื่องประดับกระจุกกระจิกน่ารักน่ารักนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมไปดูด้วยกันเลยนะครับ ว่าคุณพลอยไพลินเขาจะเลือกซื้อเลือกชมเลือกช็อปอะไรกันนะครับ เราก็เดินผ่านโซนอาหารนะครับ ร้านของกินเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่เห็นก็คือกางเกงนะครับ อยู่ที่โซนเสื้อผ้านะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นโซนของกินนะครับ อยู่คนละฝั่งถนนนะครับทุกคน ภายในงานนะครับ ทุกคนจะมีรถสุขาของอบจ.จันทบุรีมาคอยให้บริการนะครับ ทางเข้าก็จะอยู่บริเวณร้านคุณพลอยของอร่อยเยาวราชนะครับ ทุกคน ในโซนเฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ไม้สวยๆให้เราเลือกซื้อเลือกหามากมายเลยนะครับทุกคน
หอยทอดเมืองสมุทรมาแล้วเชิญครับป้าแม้จะเสียใจอร่อยง่ายๆเพียงห่อละ30 บาทเท่านั้นหอยทอดเมืองสมุทรอร่อยสมุทรไม่กล้า
โซนสัตว์เลี้ยงนะครับ ทุกคนก็จะมีสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักมาจำหน่ายนะครับ แล้วก็มี อุปกรณ์นะครับ เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของเขาหรือว่าที่เราเลี้ยงนะครับ แล้วก็จะมีอาหารสัตว์มาบริการจำหน่ายด้วยครับทุกคน สำหรับโซนเฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็จะอยู่ทางท้ายซอยนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินกลับแล้วครับทุกคน ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ที่รับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับทุกคน ขับขี่ปลอดภัยใส่ใจกดลดอุบัติเหตุนะครับ